ใครอยากล้างอาถรรพ์ชีวิตแก้ดวงตกเสริมบารมีต้องมาที่นี่ให้ได้ครับ
Oh my god.
และที่นี่ก็คือวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยาครับซึ่งที่นี่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อปานซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้มาก่อนหลวงพ่อปานท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีอภิญญาและก็ปาฏิหาริย์มากมายเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วประเทศเชื่อกันว่าท่านมีพลังจิตแก่กล้าสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าและท่านก็สามารถช่วยเหลือผู้คนให้พ้นทุกข์ได้อย่างมากมายซึ่งท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีความรู้ความสามารถอย่างรอบด้านมีความรู้ลึกซึ้งในพระธรรมกรรมฐานการแพทย์แผนโบราณรวมไปถึงการสร้างวัตถุมงคลต่างๆซึ่งพระเครื่องที่มีชื่อเสียงโด่งดังของท่านก็คือพระเครื่องเนื้อดินเผาพิมพ์ขี่สัตว์หกชนิดได้แก่พิมพ์ขี่ไก่พิมพ์ขี่ครุฑพิมพ์ขี่หนุมานพิมพ์ขี่ปลาพิมพ์ขี่เม่นและพิมพ์ขี่นกซึ่งแต่ละพิมพ์ก็จะมีพุทธคุณแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นพิมพ์ขี่ไก่ก็จะดีทางด้านทำมาค้าขายเมตตามหานิยมใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าถ้ามีไว้บูชาเนี่ยรับรองว่าเฮงๆแน่นอนครับเอาละก่อนที่เราจะไปแก้อาถรรพ์ล้างดวงตกกันก็ให้เราเริ่มจากมากราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อปานที่ศาลาทางด้านหน้ากันก่อนนะครับด้วยดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ปิดทององค์หลวงพ่อหรือว่าจะทำบุญตามศรัทธาหยอดตู้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เดินมาทางด้านหลังของวัดจะมีอุโบสถอยู่ให้เราเดินเข้าไปได้เลยครับอุโบสถนี้หลวงพ่อปานสร้างขึ้นเมื่อพศสองสี่หกเจ็ดซึ่งปีหน้าก็จะครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับด้านในก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังบันทึกเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาพร้อมกับพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพในสมัยนั้นซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับภายในอุโบสถจะมีพระประธานนามว่าพระพุทธโสนันทะเป็นพระประธานเมื่อเข้ามาแล้วให้เรากราบขอพรอธิษฐานจิตกับองค์พระประธานและหลวงพ่อปานให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็จะมีบันไดลงไปทางด้านใต้ของอุโบสถก็ให้พวกเราลงไปได้เลยครับให้สังเกตดูตรงลูกศรที่ชี้ลงว่าช่องนั้นเป็นช่องสำหรับการลงไปด้านล่างจะเห็นว่าหลวงพ่อได้มีการวาดภาพจำลองนรกขึ้นมานะครับซึ่งหลวงพ่อก็คงจะวาดให้พวกเราได้ชมคล้ายเป็นการเตือนสติเตือนใจไปในตัวนะครับเมื่อลงมาเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่ามีอุโมงค์ที่เป็นช่องเล็กๆให้คนพอที่จะรอดตัวเข้าไปได้นะครับซึ่งจะอยู่ตรงกับบริเวณตำแหน่งใกล้กับใต้ฐานพระพุทธโสนันทะซึ่งเป็นพระประธานซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากใครได้ทำการลอดใต้อุโมงค์นี้ก็จะเป็นการล้างอาถรรพ์ชีวิตเสริมดวงชะตาสิ่งอัปมงคลใดๆที่ติดตัวมาก็จะหลุดรอดออกไปจากตัวเรานะครับซึ่งจำนวนครั้งในการลอดใต้อุโมงค์นี้ให้ลอดตามกำลังวันเกิดของเรานะครับอย่างเช่นเกิดวันอาทิตย์ก็ลอดหกรอบวันจันทร์สิบแปดรอบวันอังคารแปดรอบวันพุธสิบเจ็ดรอบวันพุธกลางคืนสิบสองรอบวันพฤหัสสิบเก้ารอบวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดรอบและวันเสาร์สิบรอบครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเจ็บเข่าทางด้านนอกของอุโมงค์ก็จะมีสนับเข่าเอาไว้ให้ยืมใส่เอาไว้ด้วยนะครับอย่างผมเองเกิดวันจันทร์ก็ลอดไปสิบ สิบแปด รอบครับ ขอบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ในระหว่างที่ลอดเนี่ยก็ให้ท่องคาถาตามศรัทธาได้เลยนะครับ จะท่องคาถาเรียกเงินของหลวงพ่อปานก็ได้ จะท่องคาถาอิติปิโสก็ได้ครับ หรือจะเป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเองแล้วจะสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังครับ เพราะจะได้เป็นการเพิ่มพลังอำนาจในการขับไล่สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดสิ้นไปเลยละครับ ผมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ตามรอยผมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าการลอดใต้โบสถ์ของวัดบางนมโคนี้เป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับอ้อและขอบอกไว้นิดว่าอุโบสถแห่งนี้ปิดเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนการเดินทางให้ดีมาให้ทันนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ